ขอบคุณครับคุณพรเทพลายเบญจรงค์ครับ นี่คือนักแข่งครับเตรียมความพร้อมอยู่บริเวณด้าน grid start ครับ และกล้องของเราก็มาจับอยู่ที่คันที่หนึ่งครับหมายเลขห้าสิบสี่วรพจน์ทองดอนเหมือนบิสโตนทาโอยามาลูป เค วาย ที ทีมนครปฐมครับ
เราต้องบอกว่าวันนี้นะครับตรงกับการแข่งขันเอเชียในส่วนของเอเชีย Road Racing เนาะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสนามซูโก้เรามาดูหมายเลขห้าสี่ก่อนคันแรกครับ
ครับถัดไปครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับกันตพัฒน์แยบการไถครับ ยามาฮ่าโบชิ ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี Speed Oil Project เอฟ ไอ ไก่สาราแดงทีมอุทัยธานีครับ
หมายเลขห้าสี่นั้นวรพจน์ทองดอนเหมือนนะฮะจากบริสตอนทาโอยามันลูป เค วาย ที ทีมนะครับ แล้วก็หมายเลข
หมายเลขยี่สิบสองครับพงศถิตแสนหลวงครับ ยามาฮ่าโมลินเรสซิ่งลีวัฒนาเชียงใหม่
ก็นะฮะช่างขวัญก็อยู่ด้านข้างกับกฤษณชัยวงศ์จำนงนะฮะอยู่ตรงด้านข้างนะฮะ
ถัดมาครับหมายเลขห้าสิบห้าธีรนัยทัพทิมจาก ยามาฮ่า ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี Smart Sport สนองไซเคิลเรสชลบุรี
กองเชียร์ชุดใหญ่เลยนะโอ้โหวันนี้เจ้าเชลแล้วก็ ทีนายทัพทิมนะฮะ มาตรงนี้
ถัดมาครับหมายเลขสิบสี่ธนกฤษปทุมทอง ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี แกรสซี่ เอ็น บี เอกราชกรุงเทพ
ธนกิจปทุมทองนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน้องอาร์ตี้นะฮะ ก็เวลาของการ qualify ในหนึ่งนาที สามสิบหนึ่งจุดเก้าแปดหก วินาทีครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับหมายเลขห้าสี่ที่มาตำแหน่งที่หนึ่งนะครับส่วนตำแหน่งที่สองกันพัฒน์แยบการไถนะครับหนึ่งนาที สามสิบสองจุดศูนย์สองเก้า วินาทีนะครับมาตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามพงศถิตแสนหลวงนั้นหนึ่งนาที สามสิบสองจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ วินาทีส่วนธีรนัยทัพทิมนะครับเวลาไม่ดีเท่าไหร่นะครับวันนี้นาที สามสิบสี่จุดศูนย์ห้าสาม วินาทีครับ ธนกิจปทุมทองนาที สามสิบห้าจุดศูนย์เก้าสี่ ก็คงจะมีอยู่ใกล้เคียงกันอยู่สามคันนะครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนกันพัฒน์แยบการไถ และพงศถิตแสนหลวงเจ้าเอฟนะครับก็คะแนนสาเวลาเนี่ย สามสิบหนึ่งจุด เก้าแปดหก วินาทีกับ สามสิบสองจุดศูนย์สองเก้า วินาที และ สามสิบสองจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ วินาทีนะครับหนึ่งนาทีกว่านะครับ
ต้องบอกว่าเกมความมันในรุ่นนี้นี่คือรุ่น Production หนึ่งร้อยห้าสิบ Professional ครับ
วันนี้เกมการแข่งขันนั้นก็ค่อนข้างที่เราบอกว่าตรงกับเอเชียโรดเรซซิ่งนะครับต้องบอกว่าทีม เอส เอ็น เจ ที นั้นก็ยกทีมทั้งหมดไปทำการแข่งขันยังประเทศญี่ปุ่นด้วย
ครับ
นะที่ซูโก้นะก็ใครที่ไม่มีคะแนนก็บางคนก็อาจจะไปที่ญี่ปุ่นก็มีนะครับตอนนี้ก็เป็นบอกว่าตัวจี๊ดจี๊ดตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะฮะที่มีคะแนนสะสมมาลุ้นกันอยู่
ครับ
นะครับ
เอาละครับความพร้อมณขณะนี้ครับก็เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมที่จะ warm up lap ครับ
ในช่วงเวลาของการ warm up lap นะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับในส่วนของผู้สนับสนุนในการแข่งขันของเรานะครับ สำหรับการกีฬาประเทศไทยครับ เอส เอ ที ครับคิดถึงกีฬาคิดถึงกกทครับ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เอ็น เอส ดี เอฟ ครับกองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคม FMSCT ครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย รถจักรยานยนต์ Honda Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์โดยบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดครับอิเดมิสึ ผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นน้ำมันเครื่องอิเดมิสึบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอินโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์โดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่โดยบริษัทสยามซับเปอร์ชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับในสนามที่ห้านะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมการแข่งขันนะครับวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมและเป็นสนามที่หกนะครับวันที่ สนามที่ห้านะครับวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับสนามที่หกนั้นวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมณสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับแฟนเพจก็ติดตามข่าวสารของเราได้นะครับกับ FMSCT ที วี และ ไลน์ at FMSCT ครับ
และผลการแข่งขันเมื่อสนามที่ผ่านมาครับตำแหน่งที่หนึ่งนั้นได้แก่หมายเลขยี่สิบเก้ากันตพัฒน์แยบกันไถซึ่งมีผลคะแนนสะสมอยู่ที่หกสิบคะแนนตามด้วยตำแหน่งที่สองคือหมายเลขยี่สิบสองพงศถิตแสนหลวง มีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่สิบห้าคะแนนอันดับที่สามหมายเลขห้าสิบห้าธีรนัยทัพทิม คะแนนสะสมอยู่ที่สี่สิบสามคะแนนอันดับที่สี่เป็นของวรพจน์ทรดอนเหมือน คะแนนสะสมอยู่ที่สี่สิบเอ็ดคะแนน นี่ครับคือผล ลำดับการแข่งขันเมื่อสนามที่ผ่านมาและก็คะแนนสะสมในรุ่น Production หนึ่งร้อยห้าสิบ Professional ครับ
เราได้ชมการแข่งขันนะครับเราก็เรียนไปว่าในส่วนของวันนี้สมเกียรติจันทา นะครับก็ไปแข่งนะครับที่เนเธอร์แลนด์นะครับสนามแมสเซนนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับติดตามข่าวสารของสมเกียรติจันทาได้นะครับกับ MotoGP นะฮะในรุ่น โมโต ทู นะครับสำหรับสมเกียรติจันทานะครับแล้วก็ในส่วนของการแข่งขันของเรานะครับเรายังมีในส่วนของ FMSCT Academy เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Academy นั้นวันที่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคมนะครับในส่วนของใครที่สนใจกับที่จะเข้าอบรมกับ FMSCT เอ็ม เอ็กซ์ Motocross นะครับก็สามารถ เข้าไปที่ ไลน์ Official FMSCT Academy นะครับ ไลน์ ของ FMSCT Academy ได้เลยนะครับ และในวันนี้ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับมิโมจิวรัตน์นะฮะมิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับที่สนามซัมมาวาประเทศอินโดนีเซียนะครับ เอาละครับ มาชมการแข่งขันครับ ตัวตึงล้วนๆครับตัวตึงล้วนๆเลยนะครับ พร้อมออกสตาร์ทครับ โค้งแรกครับเรามาดูโค้งแรก แน่นอนสุดสำหรับ นี่เลยครับหมายเลขห้าสิบสี่นะครับ มาแล้วสำหรับวรพจน์ครับ อ่า มาได้สวยงามเลยทีเดียวครับเกาะลายเข้ามานะฮะ โอ้โหน่าจะเป็นตำแหน่งที่สองสำหรับพีไนท์กันตพัฒน์แยบการไถ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของ ธนกิจปทุมทองนะฮะแล้วก็เจ้าเอฟพงศถิตแสนหลวง
เอาละครับตำแหน่งที่สองในขณะนี้ครับเป็นพงศถิตแสนหลวงครับ
นี่ฮะ พงศถิตแสนหลวงครับเจ้าเอฟนะฮะมาตำแหน่งที่สอง ถ้ามองเจ้าเอฟหนึ่งรถสีแดงนะครับ แดงทั้งคันเลยเอา
เอาละครับโดนแทรกเข้ามาแล้วครับเสียบขึ้นมาสำหรับหมายเลขยี่สิบเก้าครับกันตพัฒน์แยบการไถนั้นขึ้นมาเป็นอันดับที่สองครับทิ้งให้อันดับที่สามนั้นเป็นของ
โดน
หมายเลขยี่สิบสองคือพงศถิตแสนหลวงครับ
แล้วก็ธีรนัยทัพทิมนะครับมาเลยนะฮะตำแหน่งที่สี่พร้อมทั้งธนกิจประดุมทองครับย่องติดเข้ามาตามติดนะครับตำแหน่งที่สองกลับเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนแล้ว
เอาละครับตำแหน่งนั้นมาอีกแล้วครับณขณะนี้ครับผู้นำก็จะเป็นกันตพัฒน์แยบการไถครับ
พีไนท์กันตพัฒน์ครับมานักบิดหนุ่มจากจังหวัด จังหวัดอุทัยธานีนะครับจังหวัดอุทัยธานีครับ เป็นนักบิดหนุ่มจากอุทัยธานียาวๆมาเลยทีเดียวครับโอ้โห ต้องบอกว่าหมายเลขห้าสิบสี่นะครับวรพจน์ทองดอนเหมือนนี่ ปล่อยให้ขึ้นง่ายๆเลยนะแต่ว่าโอ้ตอนนี้เจ้าเอฟครับพงศถิตแสนหลวงครับอยู่มาเหมือนเหมือนจะ ในลายนี่ยังขึ้นไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้
วรพจน์ทองดอนเหมืองยังตำอยู่ตำแหน่งที่สองครับ
เอาละครับเหลี่ยมลายตรงนี้ครับต้องจับตาดูให้ดีครับผู้นำณขณะนี้ก็ยังเป็นพงศถิตแสนหลวงอ่ะไม่ใช่ครับกันตพัฒน์แยบการไถครับและยังมีวรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สองครับ ตำแหน่งที่สามนั้นก็จะเป็น ที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ครับหมายเลขยี่สิบสองครับพงศถิตแสนหลวง
และตำแหน่งที่สี่สำหรับทีมในทัพทีมครับรถสีฟ้าที่เราเห็นก็ เริ่มโดนยืดระยะออกไปพอสมควรครับปั่นคันเร่งน่าจะ ปั่นไม่ทันแล้วครับตอนนี้เพราะว่าหนึ่ง สอง สามนี้เหตุการณ์นี่ เหมือนจะคล้ายๆกับเมื่อวานนะฮะเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้เลยเพราะว่าในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นก็ยืดไปก็จริงนะฮะสำหรับพี่ไนท์กันตพัฒน์แยบการไถเมื่อวานนี้เข้าที่ไหนฮะคุณนัท
เมื่อวานนี้กันตพัฒน์แย้มกันไทยนั้นเข้าที่หนึ่งครับ
เหตุการณ์เดียวกันเลยนะ
อ่า
ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับใจเย็นมากเลยนะขับขี่อย่างสุขุมเลยทีเดียวต้องบอกว่าพี่ไนท์กันตพัฒน์ซึ่งอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งในขณะนี้ พี่ไนท์กันตพัฒน์นะครับก็ยัง รู้สึกเหมือนเหมือนแบบ อาจจะเป็นรองหรือเปล่าหรือหรือและหรือ เกมการแข่งขันตรงนี้ต้องดูกันยาวๆอีกนิดนึงครับสำหรับเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับเสียตำแหน่งในตำแหน่งที่หนึ่งออกไปแล้วก็ โดนทิ้งระยะห่างออกมาอีกเล็กน้อยครับ เอฟพงศดิตแสนหลวงครับจากเชียงใหม่นะครับเอาละครับตีขึ้นมาครับแสงนครปฐมแสงลายโอ้โห เหมือนจะก่อลายในแล้วก็ไม่สามารถที่จะ control ได้นะต้องปล่อยให้วรพจน์นั้นขึ้นกลับมาเหมือนเดิมครับ
ก็ยังคงรักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้ได้ครับแต่การเข้าทำนั้นต้องบอกว่าเริ่มที่จะแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาเริ่มที่จะตัดลายเข้าไปครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนครับเริ่มที่จะบีบลายเข้าไปและประชิดติดด้านหลังของกันทพัฒน์แยบกันไถครับ
มองเห็นสีฟ้าแวบๆเหมือนกันสำหรับโฟกัสธีรนัยทัพทีมนั้นก็อยู่ตำแหน่งที่สี่ก็จะพยายามเอาตำแหน่งมาให้ได้นะครับต้องบอกว่าทั้งสามคันนี้ก็ขี่สุขุมนะ
ครับ
เมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่ขับขี่ไม่มีการลักษณะของการแย่งยื้อหรือว่าการแย่งไกโค้งแบบรุนแรงหรือทำให้เกิดเสียหลักหรือทำให้เกิดเสียจังหวะ
ครับ
ที่จะทำให้ทีมในทัพทีมนั้นขึ้นมาตำแหน่งหนึ่งในสามได้เลยวันนี้เหตุการณ์จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าสำหรับโฟกัสธีรนัยทัพทีมซึ่งอยู่ตำแหน่งที่สามครับจากสนองไซเคิลเรส
ตำแหน่งที่สองเองก็ณขณะนี้ก็โดนยืดครับกันตพัฒน์แยบการไถนั้นเริ่มที่จะยืดระยะห่างเข้าไปครับทิ้งไว้ตำแหน่งที่สองและที่สามครับต้องดูครับว่า พงศถิตแสนหลวงนั้นจะสามารถที่จะบี้ขยี้เข้ามาเพื่อที่จะขึ้นอันดับหมายเลขห้าสิบสี่วรพจน์ทองดอนเหมือนได้หรือไม่ครับ
แต่ผมดูแล้วนี่จากการไล่ของเจ้าเอฟพงศถิตแสนหลวงจากเชียงใหม่นี่ ผมว่าวันนี้มีเปลี่ยนตำแหน่งแน่นอน
อ่า
อ่าแต่ว่าเปลี่ยนแล้วจะทำสำเร็จหรือเปล่ากับตำแหน่งที่สองหรือที่หนึ่งก็แล้วแต่นะครับเอาละฮะเรียบร้อยเกาะในเข้ามาครับเห็นไหมลายเลสซิ่งเข้าในแล้วขึ้นมาที่สองเรียบร้อย
อ่า เอาแล้วครับ
พูดไม่ทันขาดคำแต่ว่าจะรักษาตำแหน่งที่สองไว้อย่างเหนียวแน่นหรือเปล่าสำหรับเจ้าเอฟพงศถิตแสนหลวงนะครับในขณะที่เติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนจะเป็นนักแข่งที่ค่อนข้างสุขุมและก็นิ่งพอสมควร
อ่า เอาละครับตอนนี้ตำแหน่งที่สามนั้นกลับกลายเป็นของวรพจน์ทองดอนเหมือนครับและ ที่สำคัญครับวรพจน์นั้นวันนี้ต้องบอกว่าน้ำจิตน้ำใจนั้นมีการเปลี่ยนตำแหน่งตั้งแต่ที่หนึ่งและสลับที่สองและมาถึงที่สามแต่ความพยายามของเขาน่าจะยังไม่ลดละความพยายามครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนครับ
เรามาลุ้นเจ้าเอฟนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าตำแหน่งที่เปลี่ยนไปจากเมื่อวานนี้ในรอบท้ายเนาะโอ้โหต้องบอกว่าเขาแลกในรอบท้ายแต่ตอนนี้ไม่แลกแล้วรอบสุดท้ายไม่เอาแล้วฮะเอาตั้งแต่กลางๆของการแข่งขันเลยนะตอนนี้แต่ก็การรักษาตำแหน่งเอาไว้เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่สองให้ได้เนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าวรพจน์ทองดอนเหมือนนี่ครับ ถึงแม้จะไปแบบนิ่มๆแต่เขาก็สามารถที่จะเกาะติดอยู่ตลอดเหมือนกัน
ก็ยังมีเวลาครับเพิ่งผ่านไปได้ประมาณครึ่งทางเท่านั้นครับ ระยะทางนั้นสามสิบกิโลเมตรครับและนี่ครับวรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นก็ยังเกาะติดอยู่ด้านหลังของพงศถิตแสนหลวงอยู่ครับ
ขอบคุณนะครับในส่วนของผู้สนับสนุนการแข่งขันของเรานะครับใต้จอของเราจะเห็นนะครับในส่วนของผู้สนับสนุนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ไอ เอ็ม FMSCT นะครับ MSAT นะครับแล้วก็ SAT เอ็น เอส ดี เอฟ นะฮะ เอ็น เอส ดี เอฟ รถจักรยานยนต์ Honda อีเดมิสึรถจักรยานยนต์ Yamaha นะครับยางรถจักรยานยนต์ Pirelli ยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี เครื่องดื่มสิงห์นะครับโชคอัพแก๊สซี่และสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับ
เอาละครับเริ่มที่จะขยับเข้ามาอีกแล้วครับสำหรับวรพจน์ครับนี่ครับวันนี้ต้องบอกว่าภาพสวยคมชัดด้วยพีพลัสมีเดียครับกำลังตามจี้ติดแล้วครับวรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นจะเข้าถึงตัวของ พงศถิตแสนหลวงได้หรือไม่ครับตอนนี้ยังหนีไม่ออกครับสำหรับ พงศถิตแสนหลวงครับ
เอาละเกมการแข่งขันของเราเนี่ยต้องบอกว่าถ้าหากว่าการแข่งขันของเรานี่จะพูดไปก็เหมือนว่าจะคุยเหมือนว่าจะโม้ว่าการแข่งขันของเรามีมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะฮะสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตแห่งนี้นะครับเรียกว่าเกมการแข่งขันของเรานี่ค่อนข้างที่จะลุ้นกันทุกๆสนามนะครับถึงแม้ว่าวันนี้นะฮะจะมีในส่วนของนักแข่งที่ไปแข่งประเทศญี่ปุ่นหลายคนเราภูมิใจนะครับเราไม่ได้ตกใจหรืออะไรนะเพราะนักแข่งของเรานั้นก็ไปทำการแข่งขันสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีคนที่มีคะแนนสะสมตรงนี้ถึงแม้ว่าจะ ต้องไปแข่งญี่ปุ่นแต่ก็ต้องบอกว่าขอหยุดก่อนนะฮะขอเก็บคะแนนตรงนี้สำหรับชิงแชมป์ประเทศไทยให้เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้เจ้าเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนครับพยายามใช้ความพยายามอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่จะไล่เจ้าเอฟพงศดิตแสนหลวงนักบิดนครปฐมพยายามจะแซงนักบิดจากเชียงใหม่นะครับ โอ้โหนักแข่งสองคนนี้สำหรับเอฟพงศดิตแสนหลวงนี่เป็นน้องชายของภาสกรแสนหลวงนะครับสำหรับเจ้าแฟง นะฮะพัสกรแสนหลวงนั้นก็เป็นพี่ชายนะครับของการขับขี่ตรงนี้ค่อนข้างยืดยาวมากับตำแหน่งที่หนึ่งครับพีไนท์กนพัฒน์แยบการไถครับนักบิดจาก จังหวัดอุทัยธานีนะครับค่อนข้างยาวไปแล้วทีเดียวนะลำบากแล้วครับถ้าติดอยู่ตรงนี้เอฟพงศถิตแสนหลวงนะครับ กอดตำแหน่งที่สองไว้นี่วรพจน์นี่ยากที่จะขึ้นไปต่อกรแล้วนะครับจะเอาตำแหน่งที่สองไว้ให้ได้คงลำบากเหมือนกันนะต้องมาเจอเจ้าเอฟนะครับประสบการณ์เยอะนะ
ครับ
สำหรับเอฟพงศถิตแสนหลวงนี่ต้องบอกเติ้ลนี่ก็เป็นอดีตนักแข่งมอเตอร์ครอสนะฮะก็เป็นมือใหม่ๆนะฮะเป็นมือ junior นะครับแล้วก็หยุดการแข่งขันในส่วนของมอเตอร์ครอสแล้วก็มาทำการแข่งขันในเรื่องของ road racing เหมือนเหมือนกับไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำที่เป็นนักแข่งที่ไปทำการแข่งขันที่ ยุโรปนะฮะแข่งยุโรปในรุ่น
ครับ
อาร์ สาม นะฮะของการแข่งขันนะครับ
เอาละครับตอนนี้ในตำแหน่งที่สองนั้นเริ่มที่จะยืด ระยะนะครับวรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นจะขยับเข้าใกล้อีกได้หรือไม่ครับตอนนี้ระยะนั้นก็เมื่อสักครู่นี้ก็ยืดไปครับอีกสักพักหนึ่งก็วรพจน์นั้นก็คงจะยกลึกครับแล้วก็ทำให้ตำแหน่งนั้นกลับเข้ามาใกล้เคียงกันอีกครั้งครับจะต้องดูครับว่าเหลี่ยมลายต่อไปนั้นวรพจน์ทองดอนเหมือนจะแก้เกมอย่างไรครับหมายเลขยี่สิบสองพงศถิตแสนหลวงนั้นจะเอาอยู่หรือไม่ครับสำหรับโค้งต่อไปครับ
เอาละครับตอนนี้หกรอบของการแข่งขันผ่านไปเรียบร้อยนะครับหกรอบของการแข่งขันผ่านไปนะครับอีกเพียงสี่รอบของการแข่งขันเท่านั้นนะครับ อ่าอีกเพียง หกรอบเหลืออีกหกรอบด้วยกันในครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วนะฮะครึ่งทางแล้วตอนนี้
ครับ เอาละครับครึ่งทางต่อไปนี้ครับต้องดูครับน้ำจิตน้ำใจนะครับตอนนี้ยังกัดไม่ปล่อยครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือน พงศถิตแสนหลวงก็ต้องการที่จะรักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้ได้เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะทิ้งห่างลงไปเพราะฉะนั้นคู่แข่งคนสำคัญก็คือตำแหน่งที่สองและที่สามครับ
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนจะยืดออกมานะ เริ่มยืดออกมาห่างพอสมควรแล้วสำหรับเจ้าเอฟ เหมือนตอนนี้วรพจน์ทองดอนเหมือนนี่อ่ายังเอาอยู่ยังเอาอยู่ แม่ดูภาพคันเดียวนี่ดูห่างนะแต่พอดูกลับมาอีกทีพอจับคู่ภาพไกลนะจะเห็นว่าในช่วงของระยะแกปของการความห่างตรงนี้ครับเรามีในส่วนของนักแข่งนี่ทิ้งห่างกันไม่ขาดนะครับ ยังมีสิทธิ์ลุ้นครับเรามาดูครับเอฟจะสามารถหนีได้หรือเปล่าพงศถิตแสนหลวงนะครับวรพจน์ทองดอนเหมือนก็ไล่ติดเข้ามาครับเชียงใหม่หนีนครปฐมนะตอนนี้
ครับ เอาละครับเริ่มที่จะตี้ติดเข้ามาอีกครั้งครับเวลาในการแข่งขันของเขาณขณะนี้ที่ทำได้ดีที่สุดนะครับเป็นเวลาที่เป็นเวลาที่ที่ใกล้เคียงแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้นะครับสำหรับพงศิษฐ์แสนหลวงและก็วรพจน์ทองดอนเหมือนครับ
พงศถิตแสนหลวงครับจากยามาฮ่าโมรินเลสซิ่งลีวัฒนาเชียงใหม่นะครับและวรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นจาก บิสโตนชาโอยามาลูป เค วาย ที ทีมนะครับส่วนตำแหน่งที่หนึ่งที่ทิ้งห่างออกไปนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากันพัฒน์แยบกันไถนั้นก็จากยามาฮ่าโบชิ ไอ อาร์ ซี ดี ดี Speed Oil Project เอฟ วัน ไก่สารแดงทีมอุทัยธานีนะครับ
วรพจน์ทองดอนเบือนนั้นก็พยายามที่จะโอบลายเข้ามาครับ ก็พยายามแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะหาช่องในการที่จะเข้าทำพงศสิทธิ์แสนหลวงได้เลยครับ ก็ยังคงใช้เวลาและระยะเวลาระยะทางระยะของทั้งสองคันก็ยังมีระยะห่างที่ยังเท่ากันอยู่ครับ
ตำแหน่งที่สี่ยังเป็นของโฟกัสธีรนัยทัพทีมครับวันนี้ไม่วิ่งเลยนะฮะมาไม่ได้เลยฮะคงจะต้องเกาะตำแหน่งที่สี่เอาไว้นะครับเพราะว่าตำแหน่งที่ห้านั้นธกิจประทุมทองนะครับจาก ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี แกสซี่ เอ็น บี เอกราชก็ยังอยู่ห่างๆเหมือนกันนะครับสำหรับ ธนกิจประทุมทองนะครับ สี่และห้านะครับ ตอนนี้ในจอของเราจะเห็นตำแหน่งที่สองและที่สามครับ พงศสิทธิ์แสนหลวงวรพจน์ทองดอนเหมือนครับยังทำอะไรกันไม่ได้รอบสุดท้ายนี่มีลุ้นนะ
นี่มีลุ้นแน่นอนครับว่าวรพจน์นั้นจะตัดสินใจยังไงครับแต่แน่นอนครับทุกโค้งทุกลายมันมีบางโค้งที่ทางพงศถิตแสนหลวงนั้นมีการโอบมาดูด้านหลังด้วยนะครับว่า
อ่า
วรพจน์ทองนอนเหมือนนั้นอยู่เหลี่ยมลายตรงไหนครับเพราะว่าต้องระวังให้ดีครับสำหรับพงศถิตแสนหลวงครับจะรักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้ได้หรือไม่วรพจน์เองนั้นก็พยายามที่จะกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวครับ
โอ้โหเป็นภาษาที่ใช้ได้ดีนะ กัดไม่ปล่อยเลยนะ
ฮะ
เป็นภาษา <laughs> บอกกัดไม่ปล่อยนี่ผมฟังแล้วผมตกใจแต่นะว่าคำว่ากัดไม่ปล่อยแล้วเราเปรียบเลย
อ่า
อ่าคำว่ากัดไม่ปล่อยนี่คือหมายถึงว่าเป็นการที่แบบว่า
เป็นการต่อสู้
สู้สุด ชีวิตเลย
อ่า
อ่ากัดไม่ปล่อยเลยนะฮะก็เป็นคำเปรียบเปรยนะครับก็อย่าเพิ่งแปลความหมายไปอะไรแบบนั้นเพราะว่าเป็นคำที่สุภาษิตไทยนะที่ใช้กันอยู่บ่อยๆนะฮะก็มีหลายอย่างสุภาษิตไทยนี่แปลความหมายได้เด็กใหม่ๆอาจจะไม่รู้
อ่า สู้แบบไม่ถอดใจ
อ่าสู้แบบไม่ถอดใจนะฮะก็ต้องบอกว่ากัดไม่ปล่อยเลยนะครับตรงนี้เอาละครับเกมการแข่งขันยังไม่มีเปลี่ยนครับตำแหน่งยังคงที่ครับตำแหน่งที่หนึ่งพีไนท์กันพัฒน์แยบการไถครับจากยามาฮ่าโบจี
นี่
ไอ ซี ดี ดี สปีดออยโปรเจกต์ เอฟ วัน ไก่สารแดงทีมอุทัยธานีนะครับเป็นรถยามาฮ่านะครับและตำแหน่งที่สองนั้นก็ยังคงเป็นของพงศถิตแสนหลวงหมายเลขยี่สิบสองครับ จากยามาฮ่าโมลินเลสซิ่งลีวัฒนาจากเชียงใหม่นะครับเป็นนักบิดจากเชียงใหม่และตำแหน่งที่สามนั้นก็วรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับจากบิสตอนทาโอยามาลูป เค วาย ที ทีมนะครับจากนครปฐมส่วนตำแหน่งที่สี่ยังคงเป็นของธีรนัยทัพทีมครับยามาฮ่า ไอ ซี ดี ดี สมาร์ทสปอร์ตสนองไซเคิลเลสชลบุรีและตำแหน่งที่ห้าธนกิจปทุมทอง Honda ไอ ซี ดี ดี แกสซี่ เอ็น บี เอกราชครับ
เอาละครับยังเหลืออีกสามรอบเท่านั้นครับผู้นำในขณะนี้ที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือกันตพัฒน์แยบการไถครับซึ่งเป็นผู้นำและทิ้งระยะห่างพอสมควรเลยทีเดียวปล่อยให้ยี่สิบสองพงศสิทธิ์แสนหลวงนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สองครับและก็ยังมีวรพจน์ทองดอนเหมือน อยู่ในตำแหน่งที่สามและระยะนั้นค่อนข้างที่จะยืดออกมาเล็กน้อยครับสำหรับพงศถิตแสนหลวงณขณะนี้ครับ
ยังคงดำเนินต่อไปครับการแข่งขันของเราครั้งนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งครับการกีฬาประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าน้ำมันเครื่องอิเดมิสึรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี ผลิตภัณฑ์สิงห์ผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่ครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับในสนามหน้าเป็นสนามที่ห้าและวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นสนามที่หกนะครับในสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสาม ครับ
พงศถิตแสนหลวงนั้นก็มีช่องจังหวะที่ให้หันมาดูด้านหลังครับก็ยังมายิ้มให้กับวรพจน์ทองดอนเหมือนเช่นเคยครับแต่ก็ระยะนั้นก็ต้องบอกว่ามีการยืดระยะมาอีกนิดนึงครับสำหรับพงศถิตแสนหลวงและก็วรพจน์ทองดอนเหมือน
ผมดูแล้วเหมือนจะไม่นิดแล้วนะ ตอนตอนตอนนี้ต้องบอกว่าไม่นิดแล้ว โอ้โหระยะห่างคุณบอกนิดเดียวนี่ไม่ใช่นิดแล้วนะตอนนี้เอฟพงศถิตแสนหลวงเหมือนแบบ เหมือนแบบโอ้โห นะ ทิ้งห่างออกมายาวพอสมควรนะครับสำหรับพีไนท์กันตพัฒน์แต่ว่าโดนทิ้งห่างนิดเดียวนี่น่าจะเป็นพงศถิตแสนหลวงกับวรพจน์ทองดอนเหมือนนะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
ก็ถ้าดูจากเหลี่ยมจากลายตรงนี้นะครับก็ระยะทางระยะห่างนั้นก็ถือว่าห่างออกมาอีกนิดนึงจากเมื่อรอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มันยากนะไอ้นิดหนึ่งเนี่ย ขี่ทางเรียบไม่เหมือนมอเตอร์ครอสนะคุณเพราะว่ามอเตอร์ครอสเนี่ยนิดหนึ่งแบบนี้นะคุณพลับหน่อยเดียวนี่คุณโดนแต่ถ้าทางเรียบนี่โอ้โหไล่กันไม่ได้เข้าง่ายๆนะฮะไม่ได้เข้าง่ายๆเศษส่วนของวินะครับนับกันเป็นเศษส่วนวินาทีเลย
นี่ครับก็ต้องบอกว่าระยะทางระยะห่างตอนนี้นะครับ พงศถิตแสนหลวงนั้นสามารถที่จะยืดระยะ ขึ้นมาจากระยะเดิมนะครับทำให้วรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะประชิดเข้าใกล้ได้ในระยะเท่าเดิมเลย
นักแข่งทางเรียบเขาบอกว่าปั่นหนีนะฮะตอนนี้ปั่นไปตลอดปั่นคันเร่งหนีไปตลอดแล้วครับตอนนี้แต่ว่าดูเหมือนว่าวรพจน์ทองดอนเหมือนนี่ปั่นเหมือนกัน
ครับ
ปั่นตามตลอดเหมือนกันนะตอนนี้เราชมการแข่งขันอยู่นะครับที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับสนามแข่งรถของเรานะครับเราภูมิใจนะครับถึงแม้นักแข่งหลายๆคนจะไปแข่งต่างประเทศแล้วสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยรู้สึกภูมิใจนะครับไม่ว่าจะไปแข่งญี่ปุ่นไม่ว่าจะไปแข่งที่เนเธอร์แลนด์นะครับหรือจะไปแข่ง ที่ยุโรปหลายๆคนด้วยกันนะครับทั้ง Moto ทู Moto ทรี นะฮะหลายๆคนแล้วก็ไปแข่งกันนี่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยของเรานะครับต้องขอบคุณนะครับในส่วนของกองทุนพัฒนา กีฬาแห่งชาตินะครับคุณหญิงดรสุปานีคุปตาสานะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับการแข่งขันของเราด้วยนะครับ
ครับแล้วก็นี่คือช่วงของรอบสุดท้ายครับอีกประมาณครึ่งทางเท่านั้นครับผู้นำณขณะนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับหมายเลขยี่สิบเก้านั่นคือกันตพัฒน์แยบการไถครับยามาฮ่าโบชิ ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สปีดออย
เผลอแวบเดียวครับคุณนัท เผลอแวบเดียวครับตอนนี้ มา เกมการแข่งขันครับเห็นไหมครับ อยู่นอกจอแวบเดียวแต่เราเห็นด้านนอกใช่ไหม
เอา
เห็นไหมแวบเดียวจริงๆ
ฮะ
เอฟพงศดิตแสนหลวง
ครับ
พลิกเลย
อ๋อหม
เห็นไหมเรามัวแต่จับภาพในตำแหน่งที่หนึ่งแต่ตอนนี้ไปเสียจังหวะในยูเทิร์นโค้งยูเทิร์นจุดเดียว
ครับ
มา เอาไงล่ะครับทีนี้
เอาละครับเกมเริ่มเปลี่ยนครับตำแหน่งที่สองนั้นเปลี่ยนมาเป็นวรพจน์ทองดอนเหมือนและตำแหน่งที่สามนั้นเป็นพงศถิตแสนหลวงครับ
ไม่อยู่ในจอให้เราเห็นเลยนะแต่ว่าเราเผอิญเหลือบไปเห็นพอดีนะฮะในนอกจอนี่เราเหลือบไปเห็นพอดีแต่ว่าเรามาดูครับตอนนี้พงศถิตแสนหลวงจะเอากลับคืนได้หรือเปล่า มีความเห็นยังไงบ้างฮะ ซี เค โดนอะไรฮะเมื่อกี้บังด้วย
เอาละครับในช่วงนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีครับกับหมายเลขยี่สิบเก้าครับกันพัฒน์แยบการไถครับ
ไม่ทันได้มองเลย แม่ ปีไหนกันพัฒน์ เข้าไปเรียบร้อยครับแต่ตำแหน่งที่สองกับที่สามกลับมาที่เดิมครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ซี เค ชัยวิชิตนิสกุลบอกว่าวิจารณ์ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เห็นเลยบังตาพอดีตำแหน่งเปลี่ยนเลยเป็นไงเป็นไง
ก็ถือว่าสำเร็จครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนครับสามารถที่จะขยับขึ้นมาในตำแหน่งที่สองแทนที่พงศถิตแสนหลวงครับ
และตำแหน่งที่สี่ครับยังคงที่ครับธีรนัยทัพทิมครับตำแหน่งที่สี่แล้วก็ตำแหน่งที่ห้าธนกิจประทุมทองเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและกลับมาพบกันในช่วงของพิธีมอบรางวัลครู่เดียวครับ กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับกับในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับกับ Production หนึ่งร้อยห้าสิบ Professional นะครับรุ่นนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวิชัยชัยประภาครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษส่วนกีฬายานยนต์จากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลตรงนี้นะครับโดยจะมอบให้กับตำแหน่งที่ห้าหมายเลขสิบสี่นะครับธนกิจปทุมทองครับจาก ไอ อาร์ ซี ดี ดี แกสซี่ เอ็น บี เอกราชครับพร้อมเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับและตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นของหมายเลขห้าสิบห้าธีรนัยทัพทิมครับจาก Yamaha ไอ ซี ดี ดี Smart Sport สนองไซเคิลเรสมีผลิตภัณฑ์ของอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะครับเงินรางวัลกองทุนอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนตำแหน่งที่สามครับเป็นของพงศถิตแสนหลวงครับพลาดไปนิดเดียวนะรอบสุดท้ายจาก Yamaha โมลินเรซซิ่งลีวัฒนานะครับพร้อมมอบเงินรางวัลกองทุน หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอิเดมิสึและรองชนะเลิศครับสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนครับจากบริสโตนทาโอยามาลูป เค วาย ที และซิงทีมนะครับจากนครปฐมเงินรางวัลกองทุนอีก สองหมื่น บาท จับมือนะครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศตรงนี้พีไนท์กันพัฒน์แยบการไถครับจากยามาฮ่าโบชิ ไอ ซี ดี ดี สปีดออยโปรเจกต์ เอฟ วัน ไก่สาราแดงทีมกับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ทั้งหมดนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสิบสามรางวัลของเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติต้องขอบพระคุณคุณหญิงดรสุปานีคุปตาสาครับท่านผู้จัดการกองทุนก็มอบรางวัลดีๆให้กับนักแข่งทุกคนถ่ายภาพครับโดยมีภาพตรงนี้เป็นที่ระลึกให้กับนักแข่งนะครับตรงนี้ขอบพระคุณคุณวิชัยชัยประภาครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษส่วนกีฬายานยนต์บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ